นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยใช่แ้้าเราไม่มีสตางค์ซื้อเนีย่ยคุณแพงมากเลนะอย่าไปสันใจเลยว่าแพงหรือไม่แพงแบ่งกันกินนะถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านใะนยังมีอีกเยอะอดีดีเอามาอีกก็ดีนะอืม,อ,มอร่อยจริงๆด้วบใช่อร่อยจริงอ,อ,อร่อย แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอริดอร่อยและแตงโมก็ขอตัวกลับฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีกพอแล้วล่ะเป็นไนงะแค่นี้ก็ขอใจมากแล้วถึเธอเอาขนมอร่อยอร่อยมาให้เรากินแล้วเธอชื่ออะไรล่ะฉันชื่อแตงโมฉันชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปียเธอม,มีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิม่ต้องหรอก <c oughs> ฉันไปละ